เร็วๆเร่งเร็วๆเลยโอ้ยโอ้โหแม่งเร็วชิบหายเลยเอออ่ะ เอาเบาเบาเบรก <laughs> เอาเบรกเบรกอ่ะเอาเริ่มใหม่เริ่มต้นเริ่มต้น เออเอาปื๊ด
Speed นะครับ
โอเค over speed เลยปื๊ด มันมีเอ่อมีปุ่มเทอร์โบด้วยเนาะ อืมหือ เนี่ย ของนอกไม่ได้ขายแล้วเว้ยประเทศไทยผลิตเองได้
<laughs>
เนาะ
ใช่ใช่
เอ่อ Crocodile Bicycle Thailand อืม Made in by เอ่อ Made in Thailand by Chiang mai เนาะ ความเร็ว สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เนาะ เป็นอย่างน้อย โอเค
โอเค
อ่า
สุดเจปั๊บ
เอาลองเปิดดู เปิดวิดีโอดู
เออลุงได้ลุงได้ยูแก